โอเคนะครับผมก่อนไปดูคลิปผมขออนุญาตฝากร้าน Sky Shop นะครับผมบริการฟาร์ม Blox Fruits นะครับผมครบวงจรไม่ว่าจะเป็นหาดาวฟาร์มเวลฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ทุกอย่างนะครับผม Sky Shop มีครบทุกอย่างเลยนะครับผมสามารถมาติดต่อได้ที่ Discord ของ Sky Shop หรือว่าแฟนเพจของ Sky Shop นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ทั้ง 2 อย่างไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมขอบคุณครับโอเคนะครับผมถ้าใครกำลังหาร้านเติม Robux ผมขอแนะนำร้าน Elite Shop นะครับผมบริการเติม Robux ระบบ ID บวก pass เริ่มต้นที่ rate 3ถึง9แล้วก็ระบบกลุ่มนะครับผม rate 5เลยนะครับผมถือว่าคุ้มมากๆนะครับด้วยระบบเติม Payout ที่อัตโนมัตินะครับผมมีทั้งระบบ True Wallet แล้วก็ True Money นะครับผมสามารถมาใช้บริการได้ที่เว็บไซต์ของทาง Elite Shop เลยนะครับผมเดี๋ยวผมน่าจะแปะลิงก์เว็บไซต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผม test test สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม GAz0K นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Project กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแนะนำอาวุธที่ใช้ในการฟาร์ม แล้วก็แนะนำการฟาร์ม mastery ยังไงให้ไวนะครับผมก็มาลองฟังกันดูนะครับ ซึ่งอาวุธที่ผมนำมาแนะนำเนี่ยคืออาวุธที่ผมได้ลองใช้จริง แล้วก็ใช้ในการฟาร์มจริง ๆ นะครับผมเพราะงั้นเนี่ยอาจจะมีอาวุธที่ดีกว่า หรือว่าอาวุธที่มันรวดเร็วกว่านะครับผมก็แนะนำกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ข้างใต้คลิปเลยนะครับ ซึ่ง ผมจะพูดตั้งแต่ต้นเกมเริ่มเกมมาเลเวล1เลยนะครับ ซึ่งตอนเลเวล1เนี่ยทุกคนก็น่าจะต้องใช้ combat กันส่วนใหญ่นะ อาจจะมีบางคนที่แบบไปเจอธนูหรือว่ามีคนเอาธนูมาให้ในเริ่มต้นอันนั้นก็คือดีไปนะครับ หรือว่าคนที่แบบว่า มีของแล้วก็สามารถที่จะฟังไว้เล่นๆก็ได้นะครับผมโอเค ซึ่งชิ้นแรกที่ผมแนะนำคือ combat ในการฟาร์มทั่วๆไปนะครับผมแล้วก็พอเรามีเงินสัก20,000เนี่ยให้มาตรง ability shop ตรงนี้นะครับไปคุยกับ NPC นะครับผมแล้วก็จะเลื่อนลงมาตรงนี้จะมีอาวุธของบีดอยู่ที่ชื่อว่า อะไรวะเนี่ย ทิชิมามิสึถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับผมขอเรียกว่าอาวุธบีด20,000แล้วกันง่ายดีนะครับซึ่งอาวุธบีด20,000เนี่ยทำไมถึงเป็นอาวุธแรกที่ผมแนะนำเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยหลังจากที่เพื่อนๆใช้ combat หรือว่าอาวุธเริ่มต้นมาฟาร์มใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็ต้อง up strength ถูกไหมเพื่อให้หมัดของเราเนี่ยแรงนะครับซึ่งอาวุธเนี่ยมันเป็น damage ของอาวุธเนี่ยมาผมมันเป็น damage physical หรือว่า damage ทางกายภาพหรือ strength นั่นแหละนะครับก็ไม่ต้องเสีย point stat มารีเป็นสายเวทในเริ่มต้น สามารถใช้อันนี้ฟาร์มไปก็ได้ เพราะว่าคือเริ่มต้นเนี่ยหาเงินค่อนข้างยากครับเพราะงั้นเนี่ยก็ใช้อาวุธ 20,000 นี้ฟาร์มไปก็ได้ในตอนเริ่มต้นนะครับ แล้วก็หลังจากเราใช้อาวุธนี้ฟาร์มมาสักพักหนึ่งนะครับผมจนเรามีเงินประมาณ 250,000 หรือว่าเจอธนูที่มันปักเป็นอาวุธอีกอาวุธหนึ่งนั่นก็คือนี่ครับอาวุธที่2นะครับนั่นคือ Storm นะครับซื้อสดๆเลยนะครับทำไมถึงแนะนำเป็น Storm เดี๋ยวมาลองฟังดูนะครับ ซึ่ง Storm เนี่ย เป็น damage magic หรือว่า damage เวทนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยอาจจะต้องเสียในเรื่องของค่า re stat เพื่อรีมาเล่น Storm แต่ว่า การรีมาเล่น Storm คุ้มไหมผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลย Storm ผมเป็นการโจมตีปกติเนี่ยการโจมตีปกติเนี่ยก็แรงอยู่แล้วเป็นเวทด้วยนะครับแล้วก็2คือ skill ของ Storm ทุก skill นะครับผมไม่รวมตอน Mastery 250นะมันเยอะเกินนะครับผม ในกลางเกมอะนะซึ่ง skill ของ Storm เนี่ยไกลมากครับผมผมอยู่ตรงนี้นะนี่ช็อตตรงนี้ก็โดนเห็นไหมช็อตตรงนี้โดนไหมช็อตตรงนี้ก็โดนคือทุก skill ของ Storm เนี่ยมันไกลมากเราไม่ต้องลากมอนให้เสียเวลาแค่แบบว่ารับ quest แล้วก็ยืนเท่ๆที่มอนแล้วยืนเท่ๆที่ NPC แล้วก็ spam skill เสร็จ quest เสร็จรับ quest spam มอนอย่างนี้ไปวน loop ไปเรื่อยๆเพราะงั้นเนี่ย คือรี stat มาอัพแค่ Magic Power ก็เพียงพอแล้วสำหรับการเล่น Storm ในกลางเกมนะครับโอเคหลังจากที่เราเล่น Storm ไปพักใหญ่ๆเนี่ยคือข้อเสียของ Storm เนี่ยคือมันไม่มี skill เคลื่อนที่ครับซึ่ง skill เคลื่อนที่ของ Storm มีไหมมันมีนะ skill เนี่ยครับผม skill E นะครับมันสามารถที่จะ warp ได้แต่ว่าในการ warp เนี่ยมันก็ไม่ได้สามารถ warp ข้ามเกาะได้แต่ว่าเกาะที่ใกล้ๆกันเนี่ยคือ warp ข้ามได้นะเช่นแบบว่า อยู่เกาะไอเนี่ยอยู่เกาะปลาสีส้มจะ warp มาเกาะมอนเวล150ตรงเนี้ยก็ได้นะครับผม มันแค่ใกล้ๆมันไม่สามารถที่จะใช้ตลอดเวลาได้นั่นเองนะครับซึ่ง Storm เนี่ยผมใช้จนผมเนี่ยมีเงิน ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่นะจริงๆคือยังใช้อยู่ Storm นะครับผมแต่ว่าคือหลังจากนี้คือจะเปลี่ยนเป็นผลอีกผลหนึ่งละหรือว่าเป็นพลังที่3นั่นเองนะครับซึ่งจริงๆถามว่า Storm ใช้จนจบเกมได้ไหมใช้ได้ครับ skill มี CC ก็คือเป็นช็อตไฟฟ้าด้วยสามารถใช้ PVP ล่าบอสล่ามอนจนลาเวลตันได้แต่ว่าคืออาวุธต่อไปเนี่ยคืออาวุธสุดท้ายเนี่ยคือมันจะคล้องจองกับการฟาร์ม Mastery ที่ผมจะแนะนำในตอนหลังคลิปด้วยนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็ใครสนใจก็นำไปใช้ตามได้นะครับโอเคอาวุธสุดท้ายที่ผมแนะนำนะครับผมนั่นก็คือปิกะปิกะหรือว่าผลแสงในเรื่องวันพีซนั่นเองนะครับก็ราคา 1.5 ล้านนะครับผม ทำไมถึงเป็นปิกะเดี๋ยวมาลองฟังดูนะครับโอเคผมเปลี่ยนปิกะมาละซึ่งปิกะเนี่ย ตอนแรกที่ได้มันเนี่ยจะเป็น Mastery 1มันจะ Awaken ไม่ได้เพราะงั้นเนี่ยอาจจะต้องใช้ในเรื่องของกีมัวหรือว่าสมุดเวทที่มีชื่อสีเช่นนี้เนี่ยครับผม เอาอะไรวะเนี่ยจักรโห <laughs> คือพวกที่มี skill ที่มีชื่อสีหรือว่าเป็นพลัง magic เนี่ยสามารถใช้ได้นะครับผม ก็แนะนำก็เป็น skill ชื่อสีต่างๆหรือไม่ก็เป็น skill นี้ครับโชว์อันนี้คือ skill เนี่ยมันดีตรงไหนเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับคือ skill เนี่ยมันเป็นพลัง physical ครับผมแต่ว่ามันค่อนข้างจะแรงมากคือถ้าใครลองใช้โชว์ดูเนี่ยผม skill Q ไว้นะตรงนี้ไม่มีมอนนะดิไม่เป็นไรช่างมัน ซึ่ง โชว์เนี่ยมันค่อนข้างแรงนะครับผมแล้วก็หาไม่ยากมากนะครับ คือสามารถใช้ฟาร์มพวกมอนไว้ต่ำๆได้ในตอนแรกๆนะ ข้อเสียหนึ่งอย่างก็คือนั่นแหละครับการโจมตีปกติเป็น physical กว่าที่5ก็สักพักหนึ่งนะครับ โอเคแต่ว่าข้อดีของปิกะคืออะไรคือ1ครับเป็น skill ที่มี skill เคลื่อนที่ได้เร็วครับผมนี่ครับ ผลแสงไอเนี่ยคือมันเร็วกว่าไม้กวาดพอสมควรเลยครับเร็วกว่าค่อนข้างมากเลยด้วยเท่าตัวเลยผม test มาละ ซึ่งมันดีหนึ่งอย่างก็คือมี skill เคลื่อนที่2ครับ skill ของผลปิกะเนี่ยมีระยะค่อนข้างกว้างแล้วก็ไกลนะครับนี่ครับผมนี่ skill Q นะก็กว้างแล้วก็ skill R นี่ยิ่งกว้างใหญ่เลยครับซึ่งมันจะอิงกับตอนหลังเกมคือหลังเกมเนี่ยอาจจะเพื่อนอาจจะแบบวิธีหาวิธีการเก็บ mastery ละคือทำยังไงให้ mastery เราขึ้นเร็วๆวะเพราะงั้นเนี่ยคลิปนี้ก็จะเป็นการบอกซึ่งจริงๆเนี่ยวิธีการให้ mastery ขึ้นเร็วครับผมมันเป็นอะไรที่ง่ายมากนั่นก็คือ แค่ฆ่ามอนนะครับผมเลเวลสูงสุดในเกมด้วยการ AFK แค่นั้นก็เป็นวิธีการฟาร์ม mastery ที่เร็วที่สุดแล้วครับมัน make sense ที่สุดเลยก็คือมอนเวลเยอะ มอนที่เวลแบบลิ้นพันมอนที่เวลเยอะให้ EXP ที่เยอะให้เงินที่เยอะอ่ะอันนี้ make sense สุดๆนะครับวิธีการฟาร์มของผมนะคือผมเนี่ยจะยืนตรงนี้ครับตรง bandit ตรงนี้นะ คือยืนแบบยืนห่างห่างเท่าเดียวห่างได้เนี่ยประมาณนี้นี่นะครับผมคือให้ยืนห่างมอนให้ไกลที่สุดอะแล้วก็รับ quest ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เอาปิกะซูบอกกว้างๆนะครับ คือมันจะมีมอนประมาณ4ตัวใช่ไหมตรงเนี้ยคือมันค่า9ครับผมมันคือตรงเนี้ยมัน คือหลายคนถามว่าฟาร์มมอนไม่สูงจริงไหมครับนี่คือมันมีมอน5ตัวตรงนี้พอดีนะครับเพราะงั้นเนี่ยคือหลังจากที่เราล่อมอนใช่ไหมนี่นะหลังจากที่เรายืนตรง NPC ตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็กด skill R ตรงนี้ครับผมนี่ skill R ตรงเนี่ย บึ้มคือมันโดนหมดนะครับโดนหมดเลยนะครับเห็นไหม คือไม่ต้องอะไรไกลๆก็คือแค่ยืนตรงนี้แล้วก็ skill spam skill R ไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ย คือจริงๆมอนตัวนี้มันต้องตายเว้ยแต่ว่านั่นแหละเดี๋ยวผมขออนุญาตฆ่ามันนึงแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรา ก็ให้ดูแบบว่าเห็นกับตาว่ามันสามารถที่จะใช้ฟาร์มได้จริงครับ มอนตรงนี้ตายละคือเดี๋ยวมอนจะเกิดใหม่ใช่ไหมครับคือเรา skill ตรงนี้ครับเดี๋ยวพยายามแบบหามุมๆนิดนึงนะ ประมาณนี้ครับผมก็ skill R ไปบึ้มคือโดนทุกตัวแน่นอนครับผม คือมันง่ายๆเลยในการฟาร์ม mastery แค่เรามี skill ที่ไกลหรือว่าใครจะลากก็ได้แต่ว่าถ้าลากเนี่ยก็ต้องแบ่ง stat ไปลงในเรื่องของเลือดนิดนึงเพื่อให้สามารถลากมอนได้ประมาณนี้นะครับ ก็ ยืนสแปมไปยาวๆถ้าใครขยันหน่อยก็ลากก็ได้แต่ว่า คือผมไม่ลากส่วนตัวคืออย่างนี้ครับก็ยาวๆไปนะครับสำหรับการฟาร์ม มอนตรงนี้นะครับ ก็มาในกันนะครับผมเล็งมาตรงนี้ครับเล็งมาตรงที่แบบเป็นเครื่องหมาย ที่มันบอกว่ามอนอยู่ตรงนี้นะครับนี่ก็ฟาร์มไปคือโดน5โดน5โดน5ยาวๆครับผม คือเป็นเรื่องที่ simple มากในการฟาร์ม mastery แค่คุณขยันหรือว่าถ้าใครมีเงินหน่อยก็ซื้อคูณ2 mastery มาฟาร์มก็ได้อย่างนั้นก็ได้นะครับ ก็อยู่ที่ว่าเรามีเงินหรือเปล่าถ้ามีเงินก็ฟาร์มอย่างนี้ก็ได้นะครับอาจจะช้าหน่อยแต่ว่าได้แน่นอนครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการฟาร์ม mastery ทำยังไงให้เร็วนะครับส่วนอาวุธอื่นๆเนี่ยก็พยายามหามุมต่างๆที่เราสามารถ skill โดนได้แล้วก็หาอาวุธที่มันมีความ skill ค่อนข้างกว้างหน่อยในการฟาร์มนะครับจริงๆกองตรงนี้ได้ไหมกองตรงนี้ได้นะแต่มันเวลน้อยกว่าได้น้อยกว่านิดนึงนะครับนี่นะครับ นี่ คือหามุมดีๆเมื่อกี้ผมวางซ้ายเกิดประมาณขวาตรงนี้ก็โดนหมดแล้วนะครับ คือมัน skill กว้างมากๆนะครับผมหรือว่าถ้าใครที่เกียจรับ quest ก็กด spam R ตั้งไว้แล้วก็ไปทำอย่างอื่นก็ได้นะมันก็ได้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ในการสับการฟาร์ม mastery ครับโอเคก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วรู้สึกว่าลืมแจกโค้ดเพราะงั้นเนี่ยโค้ดผมจะแปะไว้ในคลิปแล้วก็ข้างใต้คลิปเลยนะครับสามารถนำไปใส่กันได้นะครับผมได้ ในเรื่องของ EXP คูณ2แล้วก็เงิน 250,000 นะครับผมอย่าลืมไปใช้กันนะครับหรือว่าถ้าใครอยากให้ทำอะไรต่อก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ โอเคงั้นขอตัวลาไปก่อนครับก็ฝาก sub ช่องแล้วก็สมัครสมาชิกช่องสำหรับคนที่อยากจะ support ผมโอเคงั้นขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายจริงๆสมัครสมาชิกช่องเนี่ยทุกๆเดือนจะมีแจกของตอนปลายเดือนด้วยนะสำหรับคนที่สมัครระดับ2ขึ้นไปนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยคนที่สมัครระดับ2ขึ้นไปก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมตอนปลายเดือนนะครับ